คุณมีเบอร์มงคลไหมครับ แล้วคุณรู้ไหมว่าตำแหน่งเบอร์ของคุณในโทรศัพท์คุณ 7 ตัวเนี่ยวางตำแหน่งดีตำแหน่งถูกต้องหรือเปล่า อยากรู้ชมคลิปนี้ครับ หลายคนนะครับซื้อเบอร์มงคลมาผมเจอบ่อยมาก ซื้อแล้วเลขเรียงเละตำแหน่งเละเลย แล้วซื้อแพงด้วย อย่างนั้นไม่ยุติธรรมเลยนะครับ เพราะว่าเบอร์มงคลเนี่ยแน่นอนมันมีเยอะนะ แต่ที่ตลาดเล่นน่ะมันต้องเปิดด้วยเสน่ห์ปิดด้วยสติหรือเปล่า ที่เขาชอบพูดคำนี้นะครับเพราะว่าการปิดท้ายด้วยเลขสติ เป็นกลุ่มเกี่ยวกับการเก็บทรัพย์เก็บเงิน สติปัญญานะครับความใจเย็นนั่นเองทำไมด้านหน้าต้องเปิดด้วยเสน่ห์เสน่ห์ความรักการเงินครับมันมาด้วยกันคือมันทำให้เราไปไหนคนรักคนเมตตามีโอกาสในการหาเงิน เลขด้านหน้าต้องเป็นตัวเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงิน แต่ในบางธุรกิจเลขโชคลาภอาจจะเป็นเลขหาเงินของเขา บางธุรกิจเลขเกี่ยวกับสติปัญญา เป็นเลขหาเงินของเขาต้องเอาไปขึ้นหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งในการวางตัวเลขถึงสำคัญ แต่ที่สำคัญนะครับการวางทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้แค่สมบูรณ์แต่มันต้องใช้ตรงอาชีพตรงความต้องการด้วย ถ้าคุณอยากรู้ครับสามารถพิมพ์หรือ chat message หรือจะ add แอปเขียวเข้ามาเพื่อจะมาสอบถามได้ว่าเบอร์ของคุณตรงอาชีพตรงความต้องการแล้วหรือยังนะครับ ได้ที่ decoder159.com ครับ